สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับช่องบารมีพระเครื่อง EP ที่ 90 นะคะพี่ๆวันนี้นะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านนะคะ มากมายหลากหลายรายการนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆกันนะคะ เปิดอยู่ที่ 250 บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทางทั่วไทยให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะสนใจรายการไหนชอบรายการไหนนะคะ ก็สามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ๆ 064-410-9569 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้น หรือจะแอดไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆนะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่ๆขาสนใจรายการไหนอย่าลืมนะพี่ๆรีบแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลย น้องมีแค่รายการละ1เท่านั้น EP นี้จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ 250 บาทจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ อยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆอ่ะนี่เลย จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะพี่ค่ะ250 บาท จัดส่งฟรีมีปลายทางนะพี่ๆฟังไม่ผิดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่2นะคะก็จะเป็นพระมหาพรหมนะคะของหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ ของหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะพี่ๆ พระมหาพรหมนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะพี่ๆปี 2524 นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะพี่ๆนะ รับรองเลยว่าสวยตรงปกถูกใจแน่นอนค่ะ 250 บาทจัดส่งฟรีทั้งโอนและปลายทางนะพี่ๆสะดวกแบบไหนแจ้งน้องเข้ามาได้เลย จะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 ค่ะได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะพี่ๆฟังไม่ผิดนะคะ 250 บาทจัดส่งฟรีก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 3 รายการที่ 3 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยม3ห่วงแบบนี้เลยค่ะ ปี 2482 นะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นพระเนื้อผงนะคะ พระเนื้อผงขุดสาเล็กนะคะ ของหลวงปู่เผือกนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ องค์สวยๆมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบแบบนี้เลย เป็นกรอบลงยานะพี่ๆกรอบอาจจะดูเก่านิดนึงพระเครื่องพระบ้านขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงเท่านั้น รายการนี้รายการที่ 4 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 5รายการที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆนี่เลยเนื้อเปียกทองนะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำแบบนี้เลยสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 5 ค่ะพี่ขาต่อไปค่ะรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 ก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ 25 ศตวรรษนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะจัดโปรโมชั่นให้ EP นี้เป็น EP ที่ 90 โทรเบอร์เข้ามานะคะ แจ้งน้องด้วยนะว่า EP ที่เท่าไหร่รายการที่เท่าไหร่ด้วยนะคะพี่ๆจะได้ไม่ผิดพลาดตอนจัดส่งนะคะ รายการนี้รายการที่ 6 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 ค่ะ ก็จะเป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่น 3 นะคะพี่ๆอยู่ในกล่องแบบนี้เลย องค์อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ พระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะพี่ๆอ่ะนี่เลย หลังยันพุทโธนะคะพี่ๆสวยเก่านะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ID Line นะคะ 0644109569 เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 7 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 8 ค่ะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆคุกลักถักเชือกปิดทองนะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลย สวมใส่ใช้งานได้เลยนะคะพี่ๆอ่ะนี่เลยนะคะ ก็อาจจะดูเก่านิดนึงนะ ขอคนที่รับได้ขอคนที่รับจริงเท่านั้นนะคะ รายการนี้รายการที่ 8 ค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 9 ค่ะพี่ค่ะ ก็จะเป็นอ่ะนี่เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าด้านหลังมีลงจานนะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ สวยงามสวมใส่ใช้งานได้เลย รายการนี้รายการที่ 9 นะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะพี่ๆหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสแบบนี้เลย เนื้อเปียกทองลงยานะพี่ๆในเหรียญก็จะมีโค้ดนะคะ นี่เลยค่ะเลข 5 ทั้งหมดเลยนะคะพี่ทุกมุมเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆเป็นเนื้อลงยานะมาพร้อมตลับสแตนเลสนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 11 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพีค่ะ ปี 2512 นะคะ รุ่นจิกโกนะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ พร้อมสวมใส่ใช้งานได้เลย หรือจะเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้ทุกเทศกาลทุกโอกาสนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะนี่เลยนะคะ ปี 2484 นะคะพี่ๆเนื้อสวยๆองค์สวยๆแบบนี้เลยเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ รายการนี้รายการที่ 12 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธโสธรพิมพ์ 2 หน้านะพี่ๆนะสวยงามนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่องค์สวยเลยนะคะเช่าบูชาได้แล้วก็ไปเลี่ยมกรอบทองหรือเป็นกรอบทองไมคอนอิตาลีได้หมดเลยนะพี่ๆสวยงามแบบนี้เลย เป็นเหรียญปั๊มนะคะพี่ๆหลวงพ่อโสธร2หน้าค่ะ รายการนี้รายการที่ 13 ต่อไปนะคะ รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆวัดท่าซุงนะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงรายการนี้รายการที่ 14 ค่ะต่อไปรายการที่ 15 นะคะก็จะเป็นเหรียญเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะพี่ๆวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนื้อลงยาสวยงามเลยรายการนี้บอกเลยว่าต้นทุนมาไม่ต่ำกว่า300 บาทแน่นอนนะคะพี่ๆแต่มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะเฉพาะ EP นี้เท่านั้น EP ที่ 90 กับช่องบารมีพระเครื่องนะคะ250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทางนะพี่ๆรายการนี้นะ สวยงามนะคะในเหรียญมีเลขโค้ดนะพี่ๆ374เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 15 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 ค่ะก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆหลวงปู่ไข่นะในเหรียญมีลงจานนะมาพร้อมเรียบแบบนี้เลยด้านหลังยันนะพี่ๆวัดบรพิตรพิมุกนะคะหลวงปู่ไข่นะคะพี่ๆนะสวยงามนะคะมาพร้อมเรียบแบบนี้รายการนี้รายการที่ 16 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 17 นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้นะพี่ๆในองค์อาจจะมีร่องมีรอยนิดนึงนะเป็นพระเนื้อผงนะคะก็ขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงเท่านั้นด้านหลังอาจจะมีร่องมีรอยมีตำหนินิดนึงนะคะพี่ๆแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะสวมใส่ใช้งานได้เลยไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะพี่ๆ250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีรายการนี้รายการที่ 17 ค่ะพี่ขาต่อไปค่ะรายการที่ 18 นะคะก็จะเป็นเครื่องรางงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะคะเป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะพี่ๆนี่เลยค่ะสวยงามมาพร้อมกรอบเช่นกันรายการนี้รายการที่ 18 ค่ะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่ 19 เป็นพระสังฆจายเนื้อเปียกทองวัดสุทัศน์นะคะองค์สวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขอดูภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ขารายการนี้รายการที่ 19 นะคะต่อไปค่ะรายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 10 ค่ะก็จะเป็นพระพรหมนะคะพี่ๆพระพรหมของหลวงปู่ดูนะคะพระพรหมสีหน้านะพี่ๆพิมพ์โล่นะคะด้านหลังก็สวยงามอาจจะฝามีร่องมีรอยมีตำหนิหรือหลุดชำรุดนิดนึงนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 10 นะ เป็นเหรียญพระพรหมพิมพ์โล่นะคะด้านหลังก็จะมีพระนาคปกปลาตะเพียนตะกรุดนะคะพี่ๆรายการนี้บอกเลยนะคะ EP นี้จัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะสุดคุ้มสุดพิเศษ250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะรายการนี้รายการที่ 20 ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะรายการที่ 21 นะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่ๆหน้ากากทองนะเป็นเหรียญโงเห้งนะคะของหลวงปู่ทวด นะคะพี่ๆสวยงามเหรียญใหญ่เหรียญกลมแบบนี้เลยนะคะหน้ากากทองด้วยนะคะ250 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางทั่วไทยให้นะคะรายการนี้รายการที่ 21 นะคะพี่ๆนะช่องบารมีพระเครื่องก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 22 ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ องค์เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่ 12 ต่อไปค่ะรายการที่ 23 นะคะก็จะเป็นพระรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะองค์เก่าองค์สวยแบบนี้เลยนะคะสวยงามนะคะขอดูภาพเพิ่มเติมได้รายการนี้รายการที่ 23 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 24 พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะพระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะพี่ๆองค์เปล่าองค์เปลือยแบบนี้เช่าบูชาไปนะคะใส่กรอบอิตาลีกรอบทองไมคอนหรือเป็นกรอบทองคำแท้ก็ได้สวยงามแบบนี้เลยเก่าแบบนี้เลยนะพี่ๆนะเป็นพระเนื้อดินนะคะรายการนี้รายการที่ 24 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 25 นะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆวัดเขาอ้อนะคะจังหวัดพัทลุงปี 2545 นะพี่ๆองค์สวยแบบนี้เลยนะคะอยู่ในกล่องนะพี่ๆได้มาแบบไหนจะส่งให้ไปแบบนั้นเลยรายการนี้รายการที่ 25 ค่ะ ปิดตาเขาอ้อนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 26 ค่ะพี่ๆรายการที่ 16 ก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยองค์อาจจะดูเก่านิดนึงนะคะพี่ๆเก่าก็เก่าพอสมควรนะคะ รายการนี้รายการที่ 16 นะพี่ๆมีร่องมีรอยนิดนึงนะขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงเท่านั้นช่องบารมีพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะรายการนี้รายการที่ 26 ค่ะพี่ขาต่อไปนะคะรายการที่ 27 นะคะก็จะเป็น นี่เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆก็จะเป็นปี 2566 นะคะจะเป็นน่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะพี่ๆในเหรียญมีโค้ดนะคะหลังหนุมานเชิญธงนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการนี้รายการที่ 27 ค่ะต่อไปค่ะรายการที่ 28 นะคะก็จะเป็นเหรียญ 7 รอบนะคะของหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆจังหวัดลำปางนะปี 2538 นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 28 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยนะคะสนใจพระเครื่องพระบ้านอย่าลืมนะพี่ๆแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะอาจจะมีบางช่วงเวลาตอบช้าหรือไม่ได้รับสายนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆอาจจะติดธุระหรือขับรถอยู่นะคะพี่ๆสะดวกแล้วอาจจะโทรกลับหาพี่ๆเองนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่ 29 นะคะรายการ 29 ก็จะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ๆของพระอาจารย์เป่งนะคะพี่ๆขุนแผนของอาจารย์เป่งนะ 250 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ขอคนที่รับได้ ขอคนที่รับจริงเท่านั้น รายการนี้รายการที่ 29 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ รายการที่ 30 จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆนี่เลย พระกิ่งพระนาคปกนะคะ สวยงาม องค์สวยแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 30 นะคะ รายการด้านในก็จะมีเสียงกิ่งด้วยนะพี่ๆเป็นพระกิ่งพระนาคปกนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ ด้านหลังมีผ้ายันนะพี่ๆแล้วก็มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 รายการต่อไปค่ะพี่ค่ะรายการที่ 32 นะคะ ก็จะเป็นพระรอดเนื้อดินนะคะ อยู่ในตลับสแตนเลสแบบนี้เลยนะพี่ๆนี่เลยนะคะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลย 250 บาทนะคะ พี่ๆจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะ รายการนี้รายการที่ 32 ต่อไปค่ะรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 เป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะคะ นี่เลยเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะปี 2513 นะคะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะ รายการนี้รายการที่ 33 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 34 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเช่นกันมาพร้อมกรอบพร้อมใช้งานปี 17 นะพี่ๆในเหรียญมีเลขโค้ดนะคะนี่เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 34 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 35 นะคะ ก็จะเป็นพระกิ่งพระชัยนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบแบบนี้เลยค่ะ 250 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางนะ รายการนี้รายการที่ 35 นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 36 นะคะพี่ๆ36 จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการนี้รายการที่ 36 ค่ะนี่เลยด้านหลังก็จะมีผ้ายันมีตะกรุดนะคะพี่ๆแล้วก็มีเลขโค้ดด้วยนะคะ สวยงามแบบนี้ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานค่ะ รายการนี้รายการที่ 36 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญครูบาเจ้าเสือสมิงน้อยนะคะ หลวงวัดดาวคะนองนะคะ เหรียญครูบาเจ้าเสือสมิงน้อยวัดดาวคะนองค่ะพี่ๆ2538 นะคะ สวยงามเนื้อทองแดงค่ะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดเลยพี่ๆรายการนี้รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 38 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี่ปี 2505 นะคะ สวยงามเก่านิดนึงนะพี่ๆขอคนที่รับได้แล้วก็ขอคนที่รับจริงเท่านั้นนะคะ จะส่งให้ทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ รายการนี้รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 39 นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญเจริญพรนะคะ เจริญพรล่างหลวงพ่อคูณปาลิสุโธนะคะ หลวงพ่อคูณวัดแจ้งนอกปี 2536 ค่ะพี่ๆนี่เลยเหรียญสวยเหรียญคมเช่นกันนะพี่ๆนะ คมชัดแบบนี้เลย เหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อคูณปาลิสุโธนะคะ ขอบตัดนะคะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 39 ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 40 นะคะ รายการที่ 40 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ๆปี 2465 นะคะ หลวงพ่อฉุยเนื้อทองแดง มาพร้อมตะกรุดคุกลักถักเชือกแบบนี้ปิดทองมาด้วยนะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 40 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 41 พระสมเด็จวัดเกตชโยพิมพ์หักศอกนะพี่ๆมาพร้อมตลับแบบนี้เลยค่ะ ตลับสเตนเลสนะคะ สามารถสวมใส่ใช้งานได้เลยค่ะ รายการนี้ 41 ต่อไป รายการที่ 42 เป็นเครื่องรางลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะ เครื่องรางลูกอมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง รายการนี้รายการที่ 42 ต่อไปค่ะ รายการที่ 43 พระปิดตาพระพังพการค่ะ รายการนี้รายการที่ 43 ต่อไปค่ะ รายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 44 เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารนะคะ หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะพี่ๆหลังยันตุ๊กตานะ ราคาเปิดอยู่ที่ 250 บาท พร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทาง รายการนี้รายการที่ 24 ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระผงนะคะของหลวงปู่หมุนวัดป่าหนองหล่มนะคะพี่ๆนี่เลย สวยงามแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระเนื้อผงดวงเศรษฐีนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่ 35 ต่อไปค่ะรายการที่ 36 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะพี่ๆก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะมาพร้อมเลี่ยมขอบจับแบบนี้เลย รายการนี้รายการที่ 36 ต่อไปค่ะรายการที่ 37 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพี่ พิมพ์จัมโบ้นะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกๆท่านนะคะจะส่งทุกวันทางไปรษณีย์ไทยนะคะ ช่องบารมีพระเครื่องก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบารมีพระเครื่องด้วยค่ะ รายการนี้รายการที่ 37 ต่อไปค่ะ รายการที่ 38 นะคะ ก็จะเป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะพี่ๆนี่เลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆขออภัยด้วยนะ น่าจะเป็นของ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญร.5นะคะ เหรียญสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ สามารถเช่าบูชาเป็นของฝากของขวัญได้เลย รายการนี้รายการที่ 38 ค่ะ 48 นะคะ รายการนี้รายการที่ 48 นะพี่ๆอาจจะแจ้งรายการผิดนิดนึงนะคะ เป็นบางรายการนะที่แจ้งรายการผิดก็ขออภัยด้วยนะพี่ๆรายการต่อไปค่ะ รายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 เป็นพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงหน้ากากทองนะคะ รายการนี้ 49 ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 รายการนี้เลยก็จะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ๆพญาครุฑรุ่นรวยทันใจนะคะของหลวงพ่อรวยหลวงปู่หมุนนะคะพี่หลวงปู่หมุน นี่เลยนะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน รายการนี้รายการที่50นะคะเป็นพญาครุฑของหลวงปู่หมุนนะพี่ๆแอดไลน์เข้ามาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆ0644109569รายการนี้รายการที่50ค่ะต่อไปค่ะรายการที่51นะคะ รายการที่51ก็จะเป็นเหรียญแจกแม่ครัวรุ่น3นะคะของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆปี2521จัดโปรโมชั่นให้เลยหยิบมาแล้วก็จัดโปรให้เลยค่ะ250 บาทพร้อมจัดส่งฟรีมีปลายทางนะพี่ๆรายการนี้รายการที่51นะคะต่อไปค่ะรายการที่52ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพีค่ะพิมพ์กนกข้างนะคะเนื้อผงองค์สวยองค์เก่าแบบนี้เลยค่ะแอดไลน์เข้ามาขอรับชมภาพเพิ่มเติมได้ค่ะรายการนี้รายการที่63ค่ะต่อไป62นะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่62ต่อไปรายการที่63นะคะก็จะเป็น ตะกรุดนะคะพี่ๆเครื่องรางตะกรุดน้องไม่ทราบที่หรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะ นี่เลย เป็นตะกรุดทองนะคะพี่ๆมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่53ต่อไปค่ะรายการที่54นะคะพี่ๆเป็นพระล่วงหลังรางปืนนะคะ รายการนี้รายการที่54ค่ะต่อไปรายการที่55นะคะก็จะเป็นเหรียญพระพรหมนะคะหลังจักรเพชรนะคะพี่ๆเหรียญจักรเพชรค่ะ รายการนี้รายการที่55ต่อไปรายการที่56นะคะ รายการที่56นะคะก็จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนของหลวงพ่อโบ้ยวัดท่ามะนาวนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่56ค่ะต่อไปรายการที่57นะคะพี่ๆ รายการที่57นะคะก็จะเป็นพระปิดตาของหลวงปู่หมุนนะคะ รุ่นไตรมาสรวยทันใจนะคะหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะเนื้อผงนะคะ รายการนี้รายการที่57ต่อไปรายการที่58นะคะ58จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะคุกลักปิดทองนะพี่ๆพิมพ์เล็กนะคะสวยงามอยู่ในเลี่ยมในกรอบแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่58ต่อไปรายการที่59นะคะก็จะเป็น เครื่องรางเสือนะคะของหลวงพ่อชาญนะคะพี่ๆวัดบางบ่อสมุทรปราการนะพี่ๆนะสวยงามเลยปี2556รายการต่อไปรายการที่60นะคะรายการที่60ก็จะเป็นพระปกโพนะคะรุ่นรวยนะคะพี่ของหลวงพ่อรวยนะ รวยทรัพย์แสนล้านโอ้สวยงามนะคะพี่ๆก็จะเป็น พระสมเด็จนะคะพิมพ์ปกโพมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะขออนุญาตแกะให้รับชมด้านในนะคะ อาจจะมีพี่ๆบางท่านนะคะที่ไม่สะดวกใช้ไลน์นะคะโทรเบอร์เข้ามาแจ้งน้องได้เลยนะว่า EP ที่เท่าไหร่แล้วก็รายการที่เท่าไหร่ด้วยนะคะรายการนี้รายการที่60ค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะองค์สวยแบบนี้เลยด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่61ค่ะ61จะเป็นจอบนะคะพี่ๆจอบหลวงพ่อเงินค่ะ รายการนี้รายการที่61ต่อไปรายการที่62พระซุ้มกอเนื้อดินนะคะพระซุ้มกอเนื้อดินค่ะ อาจจะมีร่องมีรอยมีตำหนินิดนึงนะด้านบนนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่62ค่ะต่อไปค่ะรายการที่63พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะอยู่ในตลับสแตนเลสแบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยงามอาจจะดูเก่านิดนึงนะคะ รายการนี้รายการที่63ต่อไปค่ะรายการที่64นะคะ รายการที่64จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะรายการนี้มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยรายการนี้รายการที่64ต่อไปรายการที่65นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมาลัยนะคะ วัดบ้านย่าแพรกนะคะพี่ๆเนื้อลงยานะรายการนี้รายการที่65ต่อไปรายการที่66นะคะ 66ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ รายการนี้รายการที่66ต่อไปรายการที่67นะคะ67จะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะก็จะเป็นพระหางมากแล้วก็พระคำข้าว หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการนี้รายการที่67ต่อไปรายการที่68 68นะคะพี่ๆ อุ๊ยขออภัยนะคะ รายการนี้รายการที่68นะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่พรนะคะ วัดเกาะเพชรบุรีนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่พรวัดเกาะเพชรบุรีค่ะปี2533นะคะพี่ๆเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการที่68ต่อไปรายการที่69ค่ะ รายการที่69นะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ๆนะ เนื้อลงยา มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจัดโปรโมชั่นให้เฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะคะเป็นเหรียญ5พรรษานะคะ มหาเมตตาบารมีนะคะหลวงพ่อเกษม ปี2536ค่ะเนื้อลงยา รายการนี้รายการที่69ค่ะ รายการต่อไปรายการที่70รายการต่อไปรายการที่70นะคะน้องขออนุญาตปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆเป็นพระเนื้อผงเนาะองค์เก่าๆแบบนี้เลยอยู่ในตลับแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่70ปิดรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายนะคะช่องบารมีพระเครื่องก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสนใจพระเครื่องพระบ้านสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อกับช่องบารมีพระเครื่องโดยตรงนะคะพี่ๆเบอร์โทรนี้เลยนะ0644109569สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ